ทุกคนเรากำลังจะเช็คอินที่ขยันโฮสเทลใช่ป่ะ แต่ว่าตอนเช้าๆแบบ6:30ประมาณเนี้ยฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวลงแล้วก็ รถโดยสารแดงเนาะรถสองแถวเขาจะมารับผู้โดยสารกันแบบเนี้ยฮะให้ดูบรรยากาศนี่ที่ชาร์จแบตมีนะฮะฟรีฮะทุกคน นี่คือ รถไฟเชียงใหม่เจ้านะครับอีกคลิปหนึ่งฮะสั้นๆให้เห็นบรรยากาศเรียวๆช่องของเราสบายๆฮะทุกคนถ่ายบรรยากาศแบบสดๆนะฮะซิงๆเลยทุกคนนี่จะมีร้านอาหารกาแฟรถยนต์มารอรับผู้โดยสารออกไปก็จะไปตลาดสันป่าข่อยได้นะครับตรงไปก็จะไปท่าแพ ไป ในบาซ่าเดินไปเรื่อยๆตรงแถวก่อนจะถึงวัดพระสิงห์ใช่ไหมก็จะเป็นแยกไปวัดเจดีย์สามกษัตริย์อนุสาวรีย์สามกษัตริย์สิเนาะแล้วก็จะไป โฮสเทลไม่ยากเลยฮะขยันโฮสเทลจะอยู่แถวนั้นเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปให้ชมเนี่ยนักท่องเที่ยวมารถไฟทุกคน มาถึงเช้าๆกันเลยจ้า เขาไม่ได้มาประท้วงนะจ๊ะเขามา หาผู้โดยสารหาทุกคนก็จะเรียกหาร้องหาผู้โดยสารแท็กซี่ service ทุกคน ตรงนี้จะมีบอกราคาด้วยนะทุกคน นี่ราคาเหมาก็มีค่ะทุกคนจ๋า ใครจะไปบ่อสร้างแม่สาดอยสุเทพจะไปท่าแพตอนนี้30 บาทแล้วนะจ๊ะ ไปอาเขตไปในเมือง ไปมช.ก็30 บาทหมดเลยทุกคน นี่ฮะ จะเห็นว่าผู้โดยสารเขาก็จะไม่ค่อยสนใจรถเท่าไหร่เนาะ เหมือนกับเขา มาบ่อยอะฮะทุกคนก็จะมีคนมารับ เป็นการส่วนตัวโรงแรมประจำอะไรเงี้ยฮะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะไปทางนี้ไม่ยอมออกทางนี้แล้วฮะทุกคน เหมือนกับเขารู้ทางอะฮะ มีคนมารับประมาณนี้หรือไม่ก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวจะชอบเดินนะ เดินเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะสั้นๆนะ จะเห็นว่ามีร้านกาแฟตรงนั้นด้วยนะทุกคน อาหารและเครื่องดื่มหรือไม่ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมีครัวริมรางตรงนี้จะเป็นอาหารเช้าหัวละ100 กว่าบาทเองทุกคน นะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกันเนาะเดินจากที่นี่เลยทุกคนสดๆถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตามหาขยันโฮสเทลว่าหน้าตาเป็นยังไงที่ชาวโลกเขาหลงรักเนาะเดี๋ยวเราจะไปนะทุกคนอีกสักแป๊บหนึ่งชาร์จแบตก่อนทุกคนนี่หาที่ชาร์จแบต ฟรีค่ะทุกคน นี่คือย้ำอีกทีหนึ่งเมืองดอยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่าบุปชาติล้วนงามตานามล้ำค่าภูพิงค์นครพิงค์ค่ะทุกคน โอเคเนาะคลิปสั้นๆเนาะ โอเคเจอกันนะคะสำหรับคลิปต่อๆไป